สปอยซีรีส์จีนเรื่องสุดท้ายคือเธอตอนที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ที่สถานีตำรวจ ตำรวจขอให้จางจือวีใจเย็นลงก่อน แต่เธอก็วีนักต้มตุ๋นคนนั้นฉ่ำ ไม่นานนักพระเอกก็มาถึง พอจัดการเรื่องกับตำรวจเสร็จแล้วก็ซื้อยาให้เธอ เธอถามหาคนนั้นกับพระเอก พระเอกบอก โทรหาแล้วยังประชุมอยู่ ฉันก็เลยมาก่อน เธอเลยเก็บข้าวของ งั้นฉันกลับบ้านพี่ พระเอกก็หันมอง อยู่เมืองนอกฉันเป็นผู้ปกครองเธอ กลับจีนแล้วบ้านใครบ้านมัน เธอเลยต้องกลับบ้านตัวเอง พอไปถึงคุณจางก็ติดประชุมออนไลน์อยู่ ขอให้เธอเงียบเสียงลงก่อน เธอเดินไปนั่งวางของและเล่นโทรศัพท์เสียงดังจนคุณจางเลิกประชุม พรุ่งนี้ค่อยรายงานฉันละกัน แล้วเดินมาหาจือวี ยังไม่ปิดเทอมเลยแกกลับมาทำไม เธอถึงกับหุบยิ้ม พระเอกกลับจีนมาแล้ว หนูอยู่เมืองนอกคนเดียวน่าเบื่อ เลยไม่เรียนแล้วนะสิ คุณจางก็บ่นทันที แกไม่เรียนแล้วจะทำอะไร เธอตอบกลับตอนนี้หนูเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยว มีแฟนคลับตั้งหลายแสนคน หนูอยากทำอะไรก็ทำ ส่วนพระเอกกลับบ้านมาก็เห็นไฟฉายที่นางเอกสองทางไว้ให้ เขามองไปที่ห้องของนางเอกก็ยิ้มอย่างมีความสุข จะส่งข้อความไปหาก็คิดว่าตอนนี้เธอคงหลับไปแล้ว ไม่รบกวนเธอดีกว่า แล้วถ่ายรูปทีวีโพสต์โมเมนต์แท็กนางเอก นางเอกยังไม่นอนเลยได้เห็นโมเมนต์ ระหว่างทางกลับบ้านมีแสง นางเอกเลยพิมพ์ตอบกลับไปค่ำมืดดึกดื่นข้างนอกอันตราย พระเอกพิมพ์ไปหาเธอ แค่ไปช่วยน้องสาวคนนึงเท่านั้นเอง แล้วทั้งคู่ก็บอกฝันดีกัน ต่างคนต่างนอนยิ้ม ในเช้าวันต่อมานางเอกก็นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารและทำงานไปด้วย แม่ก็นั่งรอให้เธอคุยงานให้เสร็จ พอนางเอกคุยงานเสร็จก็ชวนให้แม่ต่อยอดการทำอาหาร หนูจะลงทะเบียนบัญชีคลิปสั้นให้ คาแรคเตอร์เป็นบล็อกเกอร์ทำอาหารวัยกลางคน แม่ก็สนใจแต่ว่าทำไม่เป็น นางเอกเลยจะสมัครมหาลัยสำหรับผู้สูงอายุให้ แม่ก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม แต่ก็เชื่อใจลูกสาว แล้วก็พูดถึงเรื่องผู้ชายขึ้นมา และให้นางเอกดูรูปหนุ่มๆ นางเอกจึงปิดคอมขอตัวไปทำงานก่อน เวลาต่อมาแม่ก็มาเรียนทำอาหารชงชา ตัดต่อคลิปแล้วก็ปีนหน้าผา พ่อกลับมาเห็นแม่ฝึกชงชาก็บอกว่าเขาอยากจะเรียนบ้าง แต่นางเอกไม่เห็นสนใจเลย แม่ก็แอบภูมิใจถามพ่อว่าทำไมล่ะ หึงเหรอ ฉันต้องตั้งใจเรียนอยู่แล้ว ลูกจะได้เห็นว่าฉันก้าวหน้า ลูกทำได้ดีมาก แม่ก็ต้องก้าวหน้าตามให้ทัน เย็นวันนั้นพ่อก็เดินรดน้ำต้นไม้ เห็นพระเอกเดินกลับมาก็บอกให้เบาเสียงหน่อยแม่นางเอกหลับแล้ว เธอไปเรียนคอร์สที่นางเอกสมัครให้ พระเอกจึงหยิบเหล้าออกมา ดีเลยครับ ผมมีของมาฝาก ทำเอาพ่อปลื้มใจสุดๆ ของดีจริงๆ แล้วเปิดดื่มทันที พระเอกชื่นชมว่าพ่อเก่งที่เอาคนแบบแม่ได้อยู่หมัด สอนผมบ้างสิ พ่อเลยแซวว่าเขามีแฟนแล้วเหรอพระเอกก็ยิ้ม มันกันไว้ดีกว่าแก้ไงครับ พ่อเลยเปรียบเทียบความรักเหมือนการดูแลต้นไม้ ช่วงเช้าผมจะยกมันออกมาตากแดด แต่ตอนเที่ยงก็ต้องยกกลับ เพราะตากแดดนานไปไม่ดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำคัญที่ใช้ใจ คุณดูแลมันดี มันจะตอบแทนคุณ ออกดอกสวยๆ มีเรื่องหนึ่งที่ผมต้องขอบคุณ เพื่อทำให้แม่ลูกคืนดีกัน คุณเปลืองสมองไปไม่น้อยเลย ดอกไม้กระถางนี้ผมให้คุณครับ วันต่อมาเจ๊ใหญ่ก็มาหาแม่ พวกเขาหอบกระเป๋ามาอีกหลายใบและพาหลานมาด้วยเจจะมาก็ไม่บอกฉันก่อน ฉันจะได้ให้เหล่าไม้ไปรับ เจใหญ่บอกว่า ชิวๆปิดเทอมหน้าร้อนพ่อเขากับเหล่าฟางเลยเจียดเวลามาแม่ก็ชงชามาให้พวกเขาดื่มและพูดคุยกันด้วยความคิดถึงเมื่อก่อนพวกเธออยู่บ้านเล็กๆในซอยพริบตาเดียวมาอยู่บ้านใหญ่แบบนี้แล้วแม่หันไปถามเสี่ยวเจี้ยเมียเธอไปไหนทำไมไม่มาล่ะเจ๊ใหญ่กระซิบผัวเมียทะเลาะกันเหล่าฟางก็บ่นที่เจ๊ใหญ่พูดเรื่องในครอบครัวดูหลานเธอเถอะจะทำแจกันแตกอยู่แล้วแม่จึงเรียกชิวชิวให้มานั่งข้างๆเดี๋ยวย่าพาไปกินข้าวที่โรงแรมดีไหมแล้วพวกเขาก็ไปถึงโรงแรมซิงอันลีแม่ขอให้อาชุยช่วยเปิดห้องสองห้องอาชุยก็พามาเปิดห้องกับพนักงานพนักงานแจ้งว่าต้องชำระค่ามัดจำ ห้าพัน หยวนแม่จึงกระซิบถามอาชุยอาชุยบอกว่าโรงแรมมีระบบจองห้องของตัวเองต้องลงบัญชีหมดทุกอย่างผมจองห้องให้คุณเป็นการส่วนตัวไม่ได้เจ๊ใหญ่บอกว่าห้องเล็กห้องเดียวก็ได้เราอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาหรอกแต่แม่ก็หน้าใหญ่ไม่ได้สิแล้วขออาชุยอาชุยตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้จึงจะไปตามนางเอกมาตอนนั้นนางเอกกำลังคุยงานเรื่องแผนปรับปรุงระบบเงินเดือนพนักงานแนะนำเรื่องเว็บดังที่มีการจองโรงแรมเป็นอันดับต้นๆนางเอกก็เห็นด้วยหัวใจสำคัญของการโปรโมทครั้งนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าถ้าจะจัดงานแต่งสไตล์เซี่ยงไฮ้ที่แรกที่คิดถึงก็คือซิงอันลีตอนนั้นอาชุยก็เข้ามาตามเธอพอเดินออกมาแม่ก็มากระซิบไม่ใช่จะทำอะไรให้แกลำบากใจนะแต่แกช่วยไว้หน้าฉันหน่อยแกล้งๆไปก่อนเงินฉันจ่ายให้แกแน่นางเอกบอกที่จริงแม่บอกหนูล่วงหน้าก็ได้หนูจัดการให้แม่ก็จบแล้วแม่สบายใจได้ป้าใหญ่ดีกับหนูมาตั้งแต่เด็กครั้งนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของพวกเขาเอาลงบัญชีหนูแล้วเดินไปทักทายญาติๆแล้วเชิญให้พวกเขาไปทานข้าวเธอจะจัดการเรื่องห้องพักให้ด้านพระเอกผู้ช่วยรายงานว่าคุณจางช่วงนี้ทำงานที่บ้านตลอดคุยกันยังไม่ทันเสร็จจือหวีก็เข้ามากอดคอพระเอกทำไมนายไม่ติดต่อฉันเลยเขาบอกว่าทำงานอยู่เธอก็อ้อนว่าตอนนี้มันพักเที่ยงนะฉันหนีกลับมาตั้งไกลยังไงนายก็ต้องเลี้ยงข้าวฉันสักมื้อพระเอกทำหน้าเซ็งสุดๆงั้นพูดมาว่าอยากกินอะไรเธอตอบกลับกินทุกอย่างที่เขาชอบแล้วพระเอกก็พาเธอมาร้านบะหมี่แม่เธอบอกว่าเธอลาออกเรื่องมันยังไงกันเธอตอบกลับฉันก็แค่ drop เรียนฉันยั่วโมโหเขาอยู่พระเอกกล่าวเตือนงอนกับแม่อย่าเอาชีวิตตัวเองมาล้อเล่นเธอก็ตอบรับฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่และจะไปคีบจานพระเอกแต่พระเอกก็ไม่ยอมให้กินบอกว่าชายหญิงต้องมีขอบเขตเธอเลยเดินมานั่งข้างๆพี่เป็นแฟนฉันเถอะผ่านไปตั้งหลายปีแล้วแม้แต่พ่อฉันหน้าตาเป็นยังไงฉันก็จำไม่ได้แม่ฉันก็เป็นแค่สรรพนามเท่านั้นมีแค่พี่ที่อยู่เป็นเพื่อนฉันมาตลอดฉันหาคนที่ดีกับฉันแบบนี้เป็นคนที่สองไม่ได้แล้วพระเอกก็ยืนยันเราเป็นครอบครัวทำเอาเธอหงอยไปแต่สุดท้ายก็ยิ้มออกเพราะเข้าใจในสิ่งที่เขาบอกตอนนี้ฉันชอบพี่มากกว่าเดิมเธอขอไปบ้านพระเอกแต่เขาปฏิเสธตอนนี้บ้านฉันแน่นมากเธอก็ทำหน้างงแน่นมากหมายความว่ายังไงส่วนนางเอกก็มานั่งกินข้าวกับญาติญาติน้องชายนางเอกกับพ่อก็มาถึงแล้วแม่นางเอกขอให้เปิดเหล้าเหมาไถก็แล้วกันพ่อรู้ว่ามันแพงจึงขอแค่เหล้าเหลืองก็พอแต่เหล่าฟางบอกว่านางเอกเก่งขนาดนี้ช่วยเปิดเหมาไถให้ลุงเขยได้อาศัยบารมีด้วยสิ นางเอกจึงตอบรับน้องชายบอกพี่ผมประหยัดกับตัวเองแต่กับคนที่บ้านใจกว้างมากเจ๊ใหญ่ก็ชื่นชมว่าเขาโตแล้วรู้จักพูดแทนพี่เหล่าฟางก็พูดขึ้นมาว่าเวลาผ่านไปเร็วนะตอนเด็กเขาเคยขโมยเงินฉันจนโดนฉันอัดวิ่งทั่วซอยทุกคนต่างเงียบแล้วถามถึงเรื่องขโมยเจ๊ใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องเด็กๆซนก่อกวนแต่นางเอกก็รีบแก้ต่างแทนเขารู้ความมาตั้งแต่เด็กเก็บเงินบนถนนได้หยวนหนึ่งยังต้องเดินเลี้ยวไปสองซอยเอาไปให้คุณตำรวจลุงเขยต้องจำอะไรผิดแล้วแน่ฟางเจี้ยก็ยังไม่หยุดบอกว่าน้องชายนางเอกตอนเด็กๆน่ะร้ายจะตายไปก่อเรื่องอะไรเอาไว้ตั้งเยอะแยะต้องให้ฉันรับหน้าแทนตลอดน้องชายนางเอกจึงขอตัวกลับอ้างว่ามีประชุมด่วนนางเอกก็ขอเดินตามไปส่งบอกพี่มาฟางเจี้ยคนนั้นเมื่อก่อนตอนอยู่บ้านเก่าแกล้งนายบ่อยๆใช่ไหมน้องชายบอกเขาขโมยเงินลุงเขยแล้วให้ผมเป็นแพะลุงเขยเลยอัดผมไปยกหนึ่งตอนหลังฟางเจี้ยจะแกล้งผมอีกผมเลยจับเขาทุ่มข้ามไหล่เข้าโรงพยาบาลไปเลยที่ผมไม่บอกที่บ้านเพราะผมเป็นห่วงว่าพี่จะไปอัดฟางเจี้ยอีกยกผมไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงพี่รีบกลับไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่เถอะพอน้องชายไปแล้วชายอีกคนก็เดินมาทักนางเอกคุณคงจำผมไม่ได้อารองผมฟางจื่อหงเป็นลุงเขยของคุณผมฟางตาอารองส่งข้อความมาหานางเอกเลยพาเขาไปในห้องอาหารเจ๊ใหญ่ก็แนะนำเซียวตาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้เปิดบริษัท organize งานแต่งพวกเธอรู้จักกันไว้ไม่แน่อาจจะได้ช่วยเหลือกันเขาก็ส่งนามบัตรให้นางเอกที่จริงผมรู้แล้วล่ะว่าคุณคือเถ้าแก่ซิงอันหลี่ถ้าอยู่ดีๆผมโผล่มานับญาติคงเท่ากับการใช้เส้นสายผมเลยคิดว่าทำเรื่องของตัวเองให้ดีก่อนแล้วรอการตอบรับจากคุณถ้าหากคุณพอมีเวลาว่างเราหาเวลาคุยกันดีๆผมหวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันเราฟังก็พูดเรื่องนางเอกเป็นผู้หญิงควรรีบแต่งงานมีลูกพ่อก็รีบแก้ต่างให้ว่าเธอเพิ่งมารับช่วงต่อกิจการมีอะไรให้เธอทำตั้งเยอะเรื่องแต่งงานไม่รีบหรอกเจ๊ใหญ่ก็ยุส่งอีกนางเอกจะสามสิบแล้วยังไม่มีแฟนเลยแม่ควรรีบหาคู่ให้นางเอกแม่บอกว่าเธอไม่สนใจเลยตั้งหากเราฟังแนะนำฟังตาเขาเองก็ยังโสดนางเอกบอกว่าเธออยากโฟกัสกับเรื่องงานทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะแต่แม่นางเอกกับเจ๊ใหญ่และเหล่าฟางก็ยังกดดันนางเอกให้แต่งงานอยู่ดีฟางตาจึงลุกขึ้นขอดื่มให้ทุกคนเพื่อเปลี่ยนเรื่องคุยพออิ่มกันแล้วนางเอกก็เดินเอาบัตรมาส่งให้แม่เพราะว่าเธอติดงานเลยไม่ได้พาเที่ยวฝากให้แม่ช่วยพาป้าใหญ่ไปเที่ยวด้วยป้าใหญ่ก็เป็นห่วงเธอต้องรักษาสุขภาพด้วยนะด้านจือวีก็แวะไปแถวบ้านพระเอกถามผู้คนที่เดินผ่านไปมาว่าบ้านหลังไหนคือบ้านของพระเอกแต่กลับไม่มีใครรู้จักจนเธอไปเจอกับแม่นางเอกเข้าเธอบอกว่าเธอเป็นแฟนของพระเอกจากนั้นแม่ก็โทรไปบอกพระเอกส่วนจือวีก็นั่งกินบะหมี่อย่างสบายใจเธอเดินไปมองรูปครอบครัวก็ถามว่านางเอกเป็นลูกสาวคุณน้าเหรอคะสวยดีจังตอนนั้นพระเอกเดินเข้ามาถามว่าเธอมาที่นี่ทำไม แม่ก็รีบเดินมาหาพระเอกเธอมีแฟนแล้วก็ไม่บอกกันสักคำพระเอกรีบบอกว่าเขาเป็นลูกสาวจางเผยเซิงไม่ใช่แฟนผมแต่เธอเดินมาควงแขนพระเอกบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ต่อไปก็ต้องเป็นแฟนเธออยู่ดีพระเอกเลยลากเธอออกไปจากบ้านแม้ว่าเธอจะโวยวายหนักมากแต่พระเอกก็ไม่สนใจเธอคิดว่าพระเอกไม่ยอมบอกเรื่องนางเอกเธอจะไปถามผู้ช่วยของเขาเองคืนนั้นพอนางเอกกลับมาถึงบ้านแม่ก็รีบเล่าให้ฟังว่าวันนี้ลูกสาวจางเผยเซิงมาหาพระเอกบอกว่าเธอเป็นแฟนของเขาพระเอกไม่ยอมรับบอกว่าเธอเป็นแค่น้องสาวเด็กคนนี้รุกหน้าดูเด็กผู้หญิงสมัยนี้ใจกล้าจริงๆแกต้องเอาแบบนี้บ้างถูกใจก็ลุยเลยพอนางเอกกลับขึ้นห้องก็โทรเล่าให้เหมาเหมาฟังคืออย่างนี้ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งแต่เหมาเหมารู้ทันเล่ามาเลยตัวเธอนั่นแหละนางเอกเลยยอมรับตอนที่พระเอกอยู่เมืองนอกเขาเป็นผู้ปกครองเด็กคนหนึ่งตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนั้นกลับมาแล้ววันนี้มาที่บ้านได้เจอกับแม่ฉันบอกว่าเขาเป็นแฟนพระเอกแต่พระเอกอธิบายว่าเธอไม่ใช่แฟนเขาเป็นแค่น้องสาวเหยาเหยาตอบกลับอย่าไปเชื่อนะต้องดูที่การกระทำเธอเองก็อย่าตกหลุมรักใครง่ายๆอีกล่ะต้องใจเย็นๆเข้าไว้ด้านจือวีก็ไปหาผู้ช่วยพระเอกถามเรื่องพระเอกทันทีไม่เชิงฮวนเป็นใครในวันต่อมาที่ซิงอันหลีแม่นางเอกก็จะพาเจ๊ใหญ่ไปเที่ยวแต่ชิวชิววิ่งเล่นซนไปทั่วจนชนกับแขกเสื้อผ้าเลอะพวกเขาก็ไม่ยอมรับผิดจนทะเลาะกันใหญ่โตพวกเขาให้ขอโทษแต่เหลาฟางก็ไม่ยอมชิวชิวเป็นสุดที่รักของครอบครัวเธอทนดูพวกเขารังแกชิวชิวได้หรอทำให้แขกยิ่งไม่พอใจใครรังแกใครกระโปรงฉันเลอะขนาดนี้พวกคุณไม่มีเหตุผลพวกเขาทะเลาะกันไม่หยุดจนนางเอกเดินลงมาไกล่เกลี่ยแขกก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนางเอกจึงกล่าวขอโทษพวกเขาอย่างนอบน้อมโรงแรมเราจะรับผิดชอบค่าซักแห้งและค่าห้องพักของวันนี้จัดการแบบนี้ไม่ทราบว่าพอใจไหมคะเธอก็ยอมรับและจะไม่เอาเรื่องนางเอกรีบกล่าวขอบคุณและดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีพอแขกเดินออกไปแล้วเราฟังก็ต่อว่านางเอกที่ไม่เห็นแก่หน้าญาตินางเอกบอกลุงเขยเด็กไม่รู้จักถูกผิดผู้ใหญ่ก็ควรทำให้ดูเป็นตัวอย่างชิวๆทำเสื้อผ้าของพวกเขาเลอะก็ควรจะขอโทษแต่เราฟางกลับไม่พอใจแม่นางเอกก็ดุให้เขาเบาเสียงลงขายหน้าคนอื่นหมดแล้วแล้วถามนางเอกว่าต้องชดเชยขนาดนี้เลยเหรอนางเอกต้องอธิบายจนแม่เข้าใจแต่เราฟางก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีต่อว่านางเอกเป็นชุดเสียงดังลั่นเจ๊ใหญ่ขอให้เขาหยุดพูดแต่เขายังไม่สนนางเอกบอกลุงเขยพวกคุณอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลฉันก็ต้อนรับพวกคุณด้วยความจริงใจแต่ถ้าคุณไม่รู้จักแยกแยะผิดถูกแบบนี้แล้วยังยุแยงให้ฉันกับแม่แตกคอกันงั้นอย่ามาหาว่าฉันแล้วกันถ้าฉันตัดญาติกับพวกคุณถ้าพวกคุณอยากอยู่ต่อก็ช่วยปฏิบัติตามกฎของโรงแรมแต่ถ้าไม่ทำตามค่าห้องพักวันนี้ฉันจะไม่จ่ายให้พวกคุณแล้วพวกเขาโวยวายเสียงดังลั่นฟางตามาถึงพอดีเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกเรียกผมมาวันนี้เพื่อคุยงานนางเอกบอกประธานฟางฉันขอไปรอคุณในสวนนะคะพูดจบเธอก็เดินออกไปทันทีเราฟางก็วีนนางเอกอย่าไปร่วมงานกับคนแบบเธอเลยฟางตาก็ช่วยไกล่เกลี่ยจะจ้างไกด์กับเรียกรถให้พวกเขาไปเที่ยวให้สนุกแล้วก็เดินไปคุยกับนางเอกคนแก่ไม่ยอมเปลี่ยนความคิดตัวเองหรอกนี่เป็นเรื่องปกติคุณได้อ่านแผนความร่วมมือแล้วหรือยังคุณคิดว่าเป็นไงบ้าง นางเอกตอบรับว่าอ่านแล้วและยินดีร่วมงานกับเขาตอนพวกเขาพูดคุยกันจือวีก็ไปถึงซิงอันลีและแอบมองพวกเขาไกลๆอีกทั้งถ่ายรูปพวกเขาเอาไว้ด้วยแล้วส่งข้อความไปหาผู้ช่วยพระเอกเขาก็รีบเอาให้พระเอกดูฉันไม่ได้ตั้งใจจะบอกเธอแต่เธอมาดักเจอฉันทั้งวันทั้งคืนฉันก็เลยหมดหนทางไม่นานนักพระเอกก็ไปถึงซิงอันลีเขาเดินไปคุยกับจือวีทันทีเธอก็อ้างว่าฉันเป็นบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวมาดูสถานที่ไม่ได้หรือไงพระเอกก็ดุแต่เธอไม่พอใจนางเอกเป็นใครกันแน่ฉันจะสมัครงานที่นี่ถ้านางเอกเป็นคนดีกว่าใครก็แสดงว่านายตาแหลมฉันจะยอมรับในความพ่ายแพ้แต่ถ้าไม่ใช่ฉันจะแข่งกับเธอตอนนั้นนางเอกกำลังเซ็นสัญญากับฟางตาจือหวีก็พรวดพลาดเข้ามาในห้องฉันมาสมัครงานค่ะนางเอกกำลังงงๆพระเอกก็เดินตามเข้ามาขอแนะนำให้รู้จักจางจือหวีเธอเป็นลูกสาวของจางเผยเซิงผมเป็นผู้ปกครองของเธอตอนอยู่เมืองนอกนางเอกถามเธอคือคนที่โทรหาคุณวันนั้นตอนอยู่ที่สถานีตำรวจเธอก็รีบทักทายอย่างเป็นทางการและอธิบายตัวเองพระเอกถามถึงฟางตาเขาเลยลุกขึ้นแนะนำตัวเองและทักทายพระเอกพร้อมส่งนามบัตรไปให้ผมรู้จักกับนางเอกมาตั้งแต่เด็กแล้วนางเอกแนะนำให้จือหวีทำตามขั้นตอนการสมัครงานเธอตอบกลับว่ายุ่งยากขนาดนั้นเลยหรือว่าเพราะแม่ฉันเป็นต้นเหตุคุณเลยไม่รับฉันหรือแม่ใส่ความฉันฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะพระเอกก็ดุเธอแต่เธอรีบเถียงว่าฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะนางเอกอธิบายขั้นตอนการทำงานฉันไม่สนว่าคุณจะเป็นลูกใครแต่ถ้าคุณอยากทำงานคุณก็ต้องทำตามขั้นตอนในการสัมภาษณ์ครั้งต่อไปช่วยเอาแผนงานมาด้วยฉันจะได้รู้จักคุณมากยิ่งขึ้นอีกอย่างฉันหวังว่าคุณจะรู้ว่าตัวเองมาทำอะไรที่นี่และต้องการอะไรเธอก็ตอบรับว่าไม่มีปัญหาแล้วควงแขนพระเอกเดินออกไปพอออกมาพระเอกก็ดุต่อไปอย่ามาก่อเรื่องที่นี่อีกรีบกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยเธอตอบกลับเมื่อกี้ฉันควงนายออกมาไม่เห็นเธอจะมีท่าทีอะไรเลยนายแอบรักเธอข้างเดียวใช่ไหมพระเอกก็เดินหนีในคืนนั้นพอนางเอกกลับบ้านแม่ก็ชวนให้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำในวันพรุ่งนี้เป็นเพื่อนพวกญาติๆจะได้ปรับความเข้าใจกันนางเอกปฏิเสธพ่อก็อาสาไปแทนแต่แม่ก็ไล่พ่อออกไปป้าใหญ่รักแกมากนะนานๆจะมาสักทีพอเจอหน้ากันก็มีเรื่องให้ไม่พอใจกันอีกนางเอกตอบกลับหนูรู้ว่าป้าใหญ่ดีกับหนูถ้าอีกสองวันหนูพอมีเวลาว่างหนูจะพาพวกเขาไปเที่ยวเองโอเคไหมคะแต่พรุ่งนี้ไม่ได้จริงๆตอนนั้นมีสายเข้ามาหานางเอกจึงขอตัวออกไปคุยโทรศัพท์พระเอกก็เดินมาหาแม่บังเอิญว่าผมมีเพื่อนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำผมหาตั๋ว วี ไอ พี ให้นะครับพ่อก็เกรงใจแต่พระเอกบอกว่าเราอยู่ด้วยกันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแม่ก็ขอให้น้องชายพาพวกเขาเที่ยวส่วนพระเอกเดินออกมาหานางเอกนอกบ้านเป็นอะไรไปไม่มีความสุขหรอนางเอกยอมรับก็ใช่นะสิเรื่องครอบครัวก็น่าเบื่อเรื่องงานก็น่าเบื่อทำไมการเป็นผู้ใหญ่ถึงได้มีเรื่องกวนใจเยอะขนาดนี้พระเอกก็ให้เธอรอเดี๋ยวแล้วเปิดรถไปเอาเครื่องดื่มออกมาให้ดื่มสักหน่อยนะจะได้หายเครียดนางเอกดื่มแล้วก็ถามว่าคุ้นเคยที่อยู่กับเราหรือยังพระเอกบอกว่าก็ดีนะหลายสิ่งหลายอย่างอาจไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนมุมมองดูบางทีอาจมีเซอร์ไพรส์อะไรก็ได้ นางเอกคิดว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่เธออยู่ก็พูดง่ายพระเอกพูดต่อมันก็เหมือนการปิดล้อมเมืองคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าแล้วทำไมผมอยู่ข้างนอกอยากเข้าไปไม่ได้ล่ะนางเอกตอบกลับบ้านก็บ้านคุณกุญแจก็ของคุณคุณอยากเข้ามาใครจะกล้าห้ามพระเอกจึงจะพาเธอไปรับลมนางเอกบอกว่าวันนี้ไม่ต้องขับฉันจะพาคุณไปเที่ยวรับลมที่แท้จริงแล้วจับมือพาพระเอกไปในคืนนั้นน้องชายนางเอกวิดีโอคอลคุยกับเหมาเหมาเธอจะพาลูกชายติงติงไปเที่ยวน้องชายบอกว่าต้องพาญาติไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเหมาเหมาจึงชวนไปด้วยกันส่วนนางเอกก็พาพระเอกขึ้นรถทัวร์เที่ยวชมบรรยากาศยามค่ำคืนพระเอกขอแลกที่กับเด็กน้อยแต่เด็กน้อยไม่ยอมแลกบอกว่าจะนั่งกับนางเอกเธอเลยบอกว่าเรานั่งแยกกันก็ได้เด็กน้อยถามนั่นถามนี่นางเอกตลอดจนพระเอกเริ่มจะหึงเด็กเลยชี้บอกว่าด้านหน้ามีเด็กผู้หญิงคนนึงมีปืนแบบเดียวกับหนูเลยไม่ไปลองดูหน่อยเหรอเด็กน้อยสนใจและเดินไปพระเอกก็รีบไปนั่งข้างนางเอกทันทีแซวว่าตอนเด็กเธอก็เป็นแบบนี้เหรอนางเอกบอกว่าใช่ชอบมีคนมาเล่นด้วยพระเอกเลยพูดถึงฟางตานางเอกบอกว่าเคยเล่นกันแค่ไม่กี่ครั้งจะว่าไปฉันก็ไม่ได้ชอบเขาแต่เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับคุณด้วยพระเอกตอบกลับต้องเกี่ยวสิผมชอบคุณนางเอกจ้องเขาชอบฉันพูดเล่นแบบคราวก่อนสินะพระเอกก็จริงจังเป็นแฟนกับผมนะนางเอกก็ยังไม่เชื่อเขาจริงจังเหรอแล้วจะพิสูจน์ยังไงว่าคุณจริงจังเขาก็อึกอักและนิ่งเงียบนางเอกก็ส่ายหน้าเหยาจื่อมิ่งคุณนี่มันขี้ขลาดจริงๆแล้วคว้าพระเอกมาจูบเองทำเอาพระเอกตื่นเต้นอยากจะเข้าไปจูบอีกแต่ก็กลัวๆกล้าๆสุดท้ายก็รวบรวมความกล้าเข้าไปจูบเธอทั้งสองคนจูบกันหวานซึ้งท่ามกลางบรรยากาศถนนยามค่ำคืนสุดโรแมนติกสมการรอคอยแล้วนะคะท่านผู้ฟังพวกเขาได้รักกันแล้วพอพวกเขากลับเข้ามาในบ้านนางเอกก็ขอให้พระเอกอย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่พระเอกบอกว่าเมื่อกี้คุณเป็นคนรุกผมก่อนเองนะนางเอกบอกว่าช่วงนี้ญาติมาแม่คงมีเรื่องให้คิดเยอะรอให้ผ่านช่วงนี้ไปแล้วหาโอกาสบอกแม่นะพระเอกก็ตกลงตามนั้นแล้วพวกเขาก็ย่องเบาเข้าไปในบ้านแม่นางเอกตื่นขึ้นมากลางดึกได้ยินเสียงคนข้างล่างพ่อบอกว่านางเอกกลับมาแล้วมั้งแม่เลยนอนต่อตอนพวกเขาเดินขึ้นมาถึงหน้าห้องนางเอกพระเอกก็อ้อนอยากอยู่ด้วยอีกหอมแก้มผมหน่อยสินางเอกก็หอมเขาแต่เขาเปลี่ยนเป็นจุ๊บเธอแทนนางเอกจะกลับห้องเขาก็รั้งไม่ยอมให้เธอไปนางเอกเลยดุว่าเดี๋ยวแม่ออกมาเห็นพระเอกเลยยอมปล่อยมือนางเอกเข้าห้องนอนก็กระโดดลงเตียงยิ้มหวานอยู่คนเดียวส่วนพระเอกก็ยืนคิดถึงรสชาติจูบอันแสนหวานกับนางเอกจนเผลอยิ้มออกมาและส่งข้อความไปหานางเอกพรุ่งนี้ไปทำงานพร้อมกันนะนางเอกคิดว่าไม่ปลอดภัยแม่ไปตลาดแต่เช้าพระเอกบอกว่าถ้าตีห้าปลอดภัยพอไหมนางเอกบอกว่าเธอตื่นไม่ไหวผอเหยาคุณไปเองเถอะตอนกำลังรอคำตอบก็ได้ยินเสียงจากกระจกพอเปิดผ้าม่านก็เห็นโทรศัพท์พระเอกเขียนว่าออกมาหาผมหน่อยนางเอกแอบยิ้มและเปิดประตูออกไปที่ระเบียงพระเอกอ้อนขอให้รับปากว่าจะไปพร้อมกันนางเอกก็โบกมือ เขาก็ไม่ยอมให้เธอไปแต่นางเอกบอกว่าซื่อบื้อฉันหมายถึงว่าพรุ่งนี้ตอนเช้าเจอกันตีห้าแม่ก็ตื่นขึ้นมาบ่นว่าฉันได้ยินเสียงที่ระเบียงพรุ่งนี้ซื้อยาเบื่อหนูมาหน่อยนะหนูตัวใหญ่สองตัวเลยนะแม่จะจัดการได้เหรอในวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ตอนนั้นชิวชิวดันแย่งของจากมือติงติงและผลักเขาจนล้มเขาร้องไห้เสียงดังลั่นจนเหมาเหมากับน้องชายต้องรีบเข้าไปดูส่วนพ่อชิวชิวยังเล่นเกมไม่สนใจลูกน้องชายนางเอกให้ชิวชิวคืนของให้ติงติงแต่เขากลับปามันลงพื้นอย่างแรงแล้วร้องไห้พอชิวชิวเห็นลูกร้องไห้ก็มาวีนทำไมต้องถือสาเด็กด้วยซื้อใหม่ให้อีกอันก็จบแล้วเหมาเหมาก็ไม่พอใจเป็นเด็กแล้วแย่งของคนอื่นได้เหรอแล้วทำไมพวกฉันต้องยกของให้คุณด้วยคุณก็ซื้อให้เขาเองสิพอชิวชิวก็เห็นแก่ตัวสุดอ้างว่าเดินทางมาไกลยอมให้หน่อยไม่ได้หรือไงและต่อว่าน้องชายนางเอกตั้งแต่เด็กนายก็กินข้าวบ้านฉันตอนนี้โตเป็นทนายและอวดดีสินะนี่ลูกฉันฉันจะทำอะไรก็ได้นายไม่ต้องมายุ่งน้องชายก็ขอให้เขาช่วยเคารพคนอื่นเขากลับไม่สำนึกชี้หน้าต่อว่าฉันจะแฉเรื่องราวตอนเด็กๆของนายออกมาให้หมดจะบอกครอบครัวนายให้หมดเลยน้องชายก็ท้าให้เขาพูดแต่เขากลับไม่กล้าส่วนพระเอกก็ส่งข้อความไปอ้อนนางเอกประธานไม้ทำงานเสร็จหรือยังอยากให้ผอ.เหยาเลี้ยงข้าวกลางวันไหมนางเอกส่งกลับไปหาฉันยังมีอีกหลายงานที่ยังทำไม่เสร็จตอนเย็นได้ไหมคะส่วนน้องชายนางเอกก็ปลอบใจติงติงแล้วชวนกินขนมกันอย่างมีความสุขทางด้านนางเอกก็นั่งทำงานอยู่ต่อจนเย็นแล้วพระเอกก็เข้ามาหาเธอถึงโรงแรมพร้อมเอาอาหารมาให้ด้วยนางเอกบอกคิดไม่ถึงว่าเดทแรกของเราจะเป็นแบบนี้พระเอกก็บ่นคุณยังมีหน้ามาพูดงั้นคุณให้โอกาสผมไปออกเดทแบบโรแมนติกกับคุณสิวันๆในใจก็มีแต่งานต้องโทษที่ผมใจง่ายกับคุณเร็วเกินไปทำให้ตอนนี้โลกของผมมีแต่คุณทำเอานางเอกเขินไปเอาคำพูดแบบนี้มาจากไหนอ่ะพระเอกตอบกลับสารานุกรมรักในเน็ตไงมีอะไรน่าขำกันนางเอกก็หัวเราะต่อไปไม่ต้องอ่านแล้วนะฉันคิดว่าคุณเป็นแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วตอนนั้นแม่โทรมาภาพตัดกลับมาที่บ้านเหล่าฟางก็ให้แม่นางเอกตัดสินที่น้องชายนางเอกปกป้องติงติงทำให้ชิวชิวร้องไห้หนักมากแม่จึงถามน้องชายว่าเกิดอะไรขึ้นน้องชายนางเอกเลยยอมพูดชิวชิวเป็นฝ่ายผิดผมให้เขารับผิดอย่างกล้าหาญแต่พ่อชิวชิวก็วีนกลับทันทีนั่นลูกฉันนายไม่ต้องมายุ่งเจ๊ใหญ่ก็ดุให้เขาหยุดแม่ก็ดุน้องชายแกน่าจะรู้นะว่าใครเป็นคนในครอบครัวใครเป็นคนนอกรีบขอโทษเขาซะเจ๊ใหญ่ก็รีบห้ามแต่แม่นางเอกกลับไม่ยอมสั่งให้เขาขอโทษ